พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์ การรับสุข และการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 6 พระคริสต์ในฐานะที่เป็นพระคำของพระเจ้า วันอังคาร เลขโรมัน 2 พระคริสต์ในฐานะที่เป็นพระคำของพระเจ้า ตรัสเพื่อพระเจ้าผ่านการเนรมิตสร้างของพระองค์ อาราบิก 1 ฟ้าสวรรค์ทั้งหลายแสดงสง่าราศีของพระเจ้า และพื้นอากาศป่าวประกาศพระหัตถกิจของพระองค์ วันต่อวันเปล่งวาจา และคืนต่อคืนบอกเล่าความรู้ ไม่มีวาจาไม่มีถ้อยคำใดๆ และไม่มีใครได้ยินเสียงฟ้าสวรรค์ อาราบิก 2 ตั้งแต่แรกสร้างโลกมานั้น ฤทธานุภาพอันนิรันดร์และลักษณะพิเศษแห่งสภาพพระเจ้าของพระองค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ปรากฏชัด ให้มนุษย์รับรู้ได้โดยสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ฉะนั้นเขาจึงไม่มีข้อที่จะแก้ตัวได้ อาราบิก 3 สิ่งที่ได้อ้างอิงถึงในกิจการบทที่ 14 ข้อ 15 ถึงข้อ 17 และบทที่ 17 ข้อ 24 ถึง 29 มีจุดมุ่งหมายเดียวกันในการเปิดเผยถึงการเนรมิตสร้างของพระคริสต์ที่ได้พูดเพื่อพระเจ้า สัปดาห์ที่ 6 วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 1 ข้อ 3 สรรพสิ่งทั้งปวงเป็นมาโดยพระองค์ และในบรรดาสิ่งทั้งปวงที่เป็นมานั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่ไม่ได้เป็นมาโดยพระองค์ โรมบทที่ 1 ข้อ 20 ตั้งแต่แรกสร้างโลกมานั้น ฤทธานุภาพอันนิรันดร์และลักษณะพิเศษแห่งสภาพพระเจ้าของพระองค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ปรากฏชัด ให้มนุษย์รับรู้ได้โดยสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ฉะนั้นเขาจึงไม่มีข้อที่จะแก้ตัวได้ ในการเนรมิตสร้างของพระเจ้า ฟ้าสวรรค์ทั้งหลายแสดงสง่าราศีของพระเจ้า และพื้นอากาศป่าวประกาศพระหัตถกิจของพระองค์ และตั้งแต่แรกสร้างโลกมานั้น ฤทธานุภาพอันนิรันดร์และลักษณะพิเศษแห่งสภาพพระเจ้าของพระองค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ปรากฏชัด มนุษย์สามารถรับรู้ถึงสิ่งที่มองไม่เห็นของพระเจ้าได้ โดยสังเกตจากสิ่งที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้างไว้ ซึ่งเขาสามารถมองเห็นได้ ฤทธานุภาพอันนิรันดร์ของพระเจ้าและลักษณะแห่งสภาพพระเจ้าที่สำแดงพระนิสัยซึ่งอยู่ภายในของพระเจ้านั้น ล้วนได้ปรากฏแจ้งอยู่ในสิ่งที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้าง ตัวอย่างเช่น ในจักรวาลเต็มไปด้วยความสว่าง สิ่งนี้ก็แสดงว่าความสว่างเป็นลักษณะแห่งสภาพพระเจ้าอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์แห่งสภาพพระเจ้าอย่างหนึ่ง ความสวยงามและชีวิตก็มีลักษณะเช่นนี้ด้วย เลือกอ่านข่าวสาร ถ้าพิจารณาตามโรมบทที่1ข้อ20สรรพสิ่งในสวรรค์และบนแผ่นดินโลกล้วนแต่เป็นข้อพิสูจน์ถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้า ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้าง รวมถึงสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้นได้เป็นพยานถึงพระองค์ สรรพสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนรู้จักพระเจ้า และทำให้คนที่ไม่ยอมรับการดำรงอยู่ของพระเจ้าไม่มีข้อที่จะแก้ตัวได้ แม้พระเจ้าจะไม่ประจักษ์แก่ตา แต่เราสามารถรู้จักพระองค์ได้ผ่านสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้าง กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือการเนรมิตสร้างที่ประจักษ์แก่ตาได้บอกให้เรารู้ถึงพระเจ้าที่ไม่ประจักษ์แก่ตา การดำรงอยู่ของสิ่งที่ถูกเนรมิตสร้างนั้น ได้บอกเราอย่างเงียบๆว่ามีพระเจ้าที่เนรมิตสร้างสิ่งเหล่านี้ บทเพลงสรรเสริญบทที่19ข้อ1ถึงข้อ3บ่งชี้ว่าสิ่งที่อยู่ในฟ้าสวรรค์และบนแผ่นดินโลกได้พูดถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้าอย่างไม่หยุดหย่อน การพูดของสิ่งเหล่านี้แม้จะไม่มีเสียงแต่ก็ได้ถ่ายทอดข้อเท็จจริงที่จริงแท้และน่าเชื่อถือซึ่งสามารถมองเห็นได้ สิ่งเหล่านี้บอกเราว่ามีพระเจ้าผู้ทำการเนรมิตสร้าง บ้านที่เราอาศัยอยู่บอกให้เรารู้ว่ามีช่างก่ออิฐที่สร้างบ้าน โต๊ะกับเก้าอี้ที่เราใช้บอกให้เรารู้ว่ามีช่างไม้ที่สร้างมันขึ้นมา ทำนองเดียวกันฟ้าสวรรค์เบื้องบนและแผ่นดินโลกใต้เท้าของเราก็ได้บอกเราให้รู้ว่ามีพระเจ้าที่ได้ทรงเนรมิตสร้างสิ่งเหล่านั้น กระทั่งเม็ดทรายดอกไม้หรือต้นพืชก็ได้บอกเราถึงพระเจ้าผู้เนรมิตสร้าง การที่คนใดมองเห็นสิ่งทรงสร้างและไม่เชื่อว่ามีพระผู้สร้างนั้นเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลและโง่เขลา ดังนั้นบทเพลงสรรเสริญบทที่14ข้อ1จึงกล่าวว่า คนโง่รำพึงในใจตนว่าไม่มีพระเจ้า ถ้าว่าตามกิจการบทที่14ข้อ15ถึงข้อ17แล้ว พยานหลักฐานที่พระเจ้าทรงหลงเหลือไว้สำหรับพระองค์เองก็คือ ได้ทรงกระทำคุณความดีให้มีฝนจากฟ้าสวรรค์และพืชผลตามฤดูกาล กล่าวอีกอย่างหนึ่งคือ ฝนจากฟ้าสวรรค์และพืชพันธุ์จากแผ่นดินโลก ล้วนได้พูดถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้าผู้ทรงกระทำคุณความดีให้มีฝนและพืชผลตามฤดูกาล สิ่งที่เรากินดื่มได้บอกเราถึงพระเจ้าผู้ประทานสิ่งเหล่านี้ให้แก่เรา การหว่านและการเก็บเกี่ยวความหนาวและความร้อน ฤดูหนาวและฤดูร้อนอีกทั้งกลางวันและกลางคืนล้วนแต่พิสูจน์ว่าพระเจ้าดำรงอยู่ การที่กฎต่างๆในจักรวาลนั้นแม่นยำและสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นระบบระเบียบ ข้อเท็จจริงนี้ก็พิสูจน์ถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้าผู้เหนือล้ำผู้ทรงปกครองเหนือทุกสิ่ง เรือยนต์สามารถสัญจรทางน้ำได้เพราะมีกัปตันคอยคุมหางเสือ เครื่องจักรสามารถขับเคลื่อนได้ตามตารางเวลาเพราะมีผู้ควบคุมดำเนินงานอยู่ ทำนองเดียวกัน เครื่องจักรที่ใหญ่เท่ากับจักรวาลสามารถขับเคลื่อนได้ตามกฎและดำเนินตามตารางเวลา ก็เพราะมีพระเจ้าปกครองอยู่เหนือจักรวาลนี้ กิจการบทที่ 17 ข้อ 26-27 กล่าวว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติขึ้นมาจากมนุษย์คนเดียว และให้อาศัยอยู่ทั่วพื้นพิภพ โดยทรงกำหนดเวลาและเขตแดนให้พวกเขาไว้ล่วงหน้า เพื่อให้พวกเขาแสวงหาพระเจ้า หรือหากเขาจะคลำหาก็จะได้พบพระองค์ ไม่เพียงสิ่งที่อยู่ในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเท่านั้น แต่มนุษย์อย่างเราก็เป็นข้อพิสูจน์ถึงการดำรงอยู่ของพระเจ้าด้วย เพราะมนุษย์นั้นถูกเนรมิตสร้างโดยพระเจ้า นั่นก็คือพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติขึ้นมาจากมนุษย์คนเดียว